เด็กน้อยตื่นขึ้นมา ก็จินเลยค่ะ เด็กน้อยตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวยายพาไปยายแพ็กงานก่อนนะคะ ยายแพ็กงานก่อนลูก
I wish I could bounce all the time like a bunny.
จ้าหนูจินเลยค่ะ เดี๋ยวยายกินด้วยอ่ะยายกินด้วย จ้าจ้า เดี๋ยวค่อยไปลูก เดี๋ยวค่อยไปยายแพ็กงานก่อน ให้ยายแพ็กงานก่อนลูก เดี๋ยวยายแพ็กงานก่อนนะคะ หนูมานั่งอีทก่อนแล้ว เดี๋ยวยายแพ็กงานก่อนลูก ยายแพ็กงานก่อนค่ะ เด็กน้อยตื่นขึ้นมา ก็จินเลยค่ะ เด็กน้อยตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวยายพาไปยายแพ็กงานก่อนนะคะ ยายแพ็กงานก่อนลูก
I wish I could bounce all the time like a bunny.
จ้าหนูจินเลยค่ะ เดี๋ยวยายกินด้วยอ่ะยายกินด้วย จ้าจ้า เดี๋ยวค่อยไปลูก เดี๋ยวค่อยไปยายแพ็กงานก่อน ให้ยายแพ็กงานก่อนลูก เดี๋ยวยายแพ็กงานก่อนนะคะ หนูมานั่งอีทก่อนแล้ว เดี๋ยวยายแพ็กงานก่อนลูก ยายแพ็กงานก่อนค่ะ เด็กน้อยตื่นขึ้นมา ก็จินเลยค่ะ เด็กน้อยตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวยายพาไปยายแพ็กงานก่อนนะคะ ยายแพ็กงานก่อนลูก
I wish I could bounce all the time like a bunny.
จ้าหนูจินเลยค่ะ
Or a kangaroo.
เดี๋ยวยายกินด้วยอ่ะยายกินด้วย จ้าจ้า เดี๋ยวค่อยไปลูก เดี๋ยวค่อยไปยายแพ็กงานก่อน ให้ยายแพ็กงานก่อนลูก เดี๋ยวยายแพ็กงานก่อนนะคะ หนูมานั่งอีทก่อนแล้ว เดี๋ยวยายแพ็กงานก่อนลูก ยายแพ็กงานก่อนค่ะ